โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจนะครับผม ก็วันนี้จะมารีวิวเป็นผลงานฮะเลี่ยมพระ กรอบทองนะฮะ อันนี้เป็นฝัง CZ นะฮะเป็นล้อม CZ จิกไข่ปลาปาดขอบนะครับ ข้างแกะลายไทยนะฮะ บนห่วงสามรอนติดไข่ปลานะครับ อันนี้กลับมาตรงนี้กันครับอ่า CZ ก็ใช้ที่ร้านใช้ CZ เกรด ดีนะครับเกรดท็อปเลยฮะสังเกตว่าประกายแบบๆเลย แล้วก็จิกไข่ปลาสลับปะจิกไข่ปลาแล้วก็ปัดขอบนะครับ ก็จะตัดกันดีนะครับ ลูกค้ารายนี้ ไม่อชอบล้อมแต่ไม่ชอบชุบขาวนะครับปกติ ถ้าไม่ว่าจะฝัง CZ หรือฝังเพชรเนี่ยร้านผมจะชุบหน้าขาวของเพชรมันจะทำให้สว่างกว่านี้นะฮะแต่เขาชอบสไตล์แบบนี้นะฮะ สังเกตว่า สามสี่ องค์ที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบนี้นะ ข้างๆก็จะเป็นจุนทรายนะฮะขีดเส้นข้างบนห่วงสามรอนแล้วก็ติดไข่ปลานะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นลายกระหนกนะครับมีพื้นที่เยอะก็จะแกะได้เยอะนะฮะอันนี้เขาชอบ เขาชอบให้อัดพลาสติกแบบ ขอบลึกนะฮะสังเกตมันจะลึกลงไปนะครับมันก็จะมีพื้นที่ในการเกาะ พอเราขึ้นกรอบข้างมามันก็จะหนาคว้างแล้วก็มาทำให้มีพื้นที่ในการแกะลายข้างๆเยอะนะฮะ สังเกตนะฮะก็จะเป็นลายกระหนกมาแล้วก็จะเป็น ล่างๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ คร่าวๆขอบๆก็จะเป็นจุนขอบนิดนึงนะฮะ เป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็ ข้างหลังก็เป็นลายกระหนกปกติภาพหลังนะฮะ ประมาณนี้ ถ้าดูภาพชัดๆเดี๋ยวไปดูภาพนิ่งเนี่ยฮะ โอเคเรามาพูดถึงเหรียญนะฮะเหรียญเป็น ตรงนี้มัน แสงสะท้อนมันเยอะนะครับเหรียญเป็นเหรียญเสมานะฮะหลวงพ่อเอียนะฮะ วัดบ้านด่านนะครับรุ่นสามพิเศษนะครับสังเกตคำว่าพิเศษก็จะอยู่ข้างในนะข้างล่างเขียนว่าพิเศษ เหรียญปั๊มนะครับค่อนข้างจะ คมนะครับหมายถึงผมไปหาข้อมูลใน Google มาเนี่ยเขาบอกเหรียญนี้ค่อนข้างจะดูไม่ยากนะครับมันจะมีเส้นเส้นเส้นอยู่ข้างในตอนปั๊มออกมานะครับ เยอะนะครับค่อนข้างเยอะ รอบองค์ หน้าชัดพระเอ้ยหน้าพระจะชัดตอนแรกนะฮะ จะชัดมากนะครับถ้าซูมเข้าไปนะครับ ก็เป็นพระเกจิแห่งอำเภอศรีประจันนะฮะจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ องค์นี้เป็นเหรียญเสมารุ่นสามครับจัดสร้าง ปีสองห้าหนึ่งศูนย์ครับคาดว่าเป็นเนื้อทองแดงนะครับคาดว่านะครับ คิดว่าเป็นเนื้อทองแดง จะซูมไปตรงนี้นี่ ถ้าปกติที่ผมไปดูใน Google ในซูมไปจะเห็นเป็นเส้นๆข้างในนะครับ โอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบดูงานกรอบพระนะครับกรอบพระเพลินๆนะครับในรูปแบบต่างๆนะครับ หรืองานจิวเวลรี่นะครับที่เป็นรูปแบบต่างๆนะครับก็ดูเพลินๆก็ฝากติดตามช่องนะครับของห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube และ Facebook ด้วยนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.